ตั้งแต่ไม่มีสารวัตรใหญ่ ต่างคนก็ต่างแย่งกันเปิดบ่อน ถ้าเป็นบ่อนใหญ่หน่อย ก็มีหุ้นส่วนบ้างครับ แต่ถ้าเป็นบ่อนเล็กๆก็จะไม่หุ้นกับใคร
ผมยอมให้มันเป็นแบบนี้ไม่ได้
เออ แล้วรองทรัพย์ล่ะครับ
อย่านะ คุณห้ามยุ่งคนของผมเด็ดขาด
ตกลงว่าเจ้าของบ่อนพวกนั้น คือคนของท่านรองเหรอครับ
ใช่ ผมขอเตือนคุณไว้ก่อนเลยนะ ถ้าไม่อยากเดือดร้อน อยู่เฉยๆเอาไว้
พวกเราเป็นตำรวจนะครับ ไม่ใช่โจร
แล้วไม่รู้หรือไง ว่าที่นี่โรงพักไม่ใช่ทุ่งลาเวนเดอร์
แต่ท่านกำลังทรยศต่อเครื่องแบบที่ท่านใส่อยู่นะครับ
อย่ามาตีฝีปากเนี่ย ไป ไปพ้น เดี๋ยวก่อนจะเลย
ครับท่าน
เดือนนี้คุณมีเพิ่มยอดใบสั่งมาให้ได้ ผมขออีกสองเท่าตัว
แต่ท่านครับ
ไม่มีแต่ ทำมา
ครับ